คือโครงการขนาดใหญ่และโครงการสำคัญก็มีหลายโครงการครับอย่างเช่นอยู่ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน นะครับอย่างเช่นภาคเหนือเนี่ย กรมชลประทานเองก็ได้น้อมนำศาสตร์พระชานะครับหรือว่าแนวพระราชดำริเนี่ยที่ดำเนินการก่อสร้างอ่างพวงหรือระบบโครงข่ายน้ำอย่างเช่นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงนะครับซึ่งจะเห็นว่าเขื่อนแม่กวงเนี่ยเราสร้างมาตั้งเสร็จตั้งแต่ปี 2536 นะครับตอนนั้นเนี่ยเสร็จก็น้ำจะเต็มปีหนึ่งนะครับประมาณปี 54 นะครับแต่ในขณะเดียวกันด้านท้ายน้ำเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ตั้งแต่อุปโภคบริโภคการเกษตรนะครับในเรื่องของการอุตสาหกรรมอะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันความต้องการใช้น้ำมากขึ้นประกอบกับฤดูกาลต่างๆ climate change อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปฝนก็เลยลดน้อยถอยลงกรมชลประทานได้วางโครงการนะครับโดยการผันน้ำมาจากแม่น้ำแม่แตงนะครับแล้วก็มาลงเขื่อนแม่งัดจากแม่งัดก็ผันน้ำลงเขื่อนแม่กวงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยโครงการนี้เนี่ยก็มีความก้าวหน้าประมาณสัก40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณสัก 45% หลังจากโครงการนี้ก่อสร้างเสร็จนะครับจะมีน้ำต้นทุนที่มาเติมให้กับโครงการเขื่อนแม่กวงรวมธาราเนี่ยประมาณ160 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี อีกโครงการหนึ่งครับภาคตะวันออกอ่างเก็บน้ำห้วยสมงหรืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมีปริมาณความจุถึงประมาณสัก295 ล้านลูกบาศก์เมตรหลังจากเราสร้างเสร็จนะครับวันนี้เรากำลังทำระบบส่งน้ำซึ่งช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณสักแสนไร่เศษ แต่ในขณะเดียวกันก่อนที่เราก่อสร้างเสร็จเมื่อประมาณสักปี 60 ฝนตกปีนั้นน้ำท่วมนะครับบริเวณบ้านตลาดเก่าน้ำไม่ท่วมในขณะเดียวกันโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเดิมที่เคยซื้อน้ำเนี่ยเคยซื้อน้ำจืดนะครับมาใช้ในกับการเครื่องมือแพทย์แต่วันนี้ไม่ต้องตรงนี้ปัญหาอย่างนี้หายไปนะครับในขณะเดียวกันก็รักษาระบบนิเวศเพื่อดันน้ำเค็มไม่ขึ้นมา อีกโครงการครับโครงการภาคใต้ที่ภาคใต้ก็คือโครงการบรรเทาอุทกภัยหาดใหญ่เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริน้ำท่วมแต่ละครั้งเสียหายเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านนะครับจากเดิมที่เป็นโครงการผันน้ำที่สามารถผันน้ำให้ได้ประมาณสัก465 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับวันนี้เราขยายให้กว้างขึ้นเพื่อให้รองรับอัตราการไหลได้ประมาณสัก 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับปัจจุบันโครงการเนี่ยก็ดำเนินการคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2564 ถ้าหากฝนตกลงมาไม่เกิน 200 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 250 มิลลิเมตรเนี่ยก็สามารถรองรับได้ ดังนั้นขึ้นกับอยู่การบริหารจัดการนะครับซึ่งสร้างความ ผาสุกให้กับคนหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับจะไม่ต้องนอนผวาเหมือนแต่ในอดีตนะครับที่อื่นครับอย่างเช่นที่ภาคกลางนะครับภาคเหนือตอนล่างอย่างเช่นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเรามีการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลีอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับวันนี้เราสร้างอ่างเก็บน้ำเกือบจะแล้วเสร็จ 100% นะครับผลของปี63เนี่ยปีนี้ยังไงผมมั่นใจนะครับว่าเราสามารถเก็บได้แน่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยระบบส่งน้ำก็ทำไปแล้วนะครับประมาณสัก 80% เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเก็บน้ำได้นะครับช่วงหน้าฝนปีนี้ช่วงหน้าแล้งปีหน้าเดี๋ยวเราสามารถส่งน้ำช่วยเหลือกับเกษตรกรได้อีกหลายโครงการครับที่กำลังดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมชลประทานวันนี้นะครับนอกจากจะพัฒนาแหล่งน้ำใหม่ๆขึ้นมา เราก็พัฒนาแหล่งน้ำเดิมที่มีอยู่เช่นการเพิ่ม สันสปินเวย์เพิ่มความจุ ผมยกตัวอย่างนี้ครับว่า เกิดผลกระทบอะไร เกิดผลกระทบบ้างครับ 1 ในเรื่องของแรงงานการที่แรงงานนำจากที่อื่นเข้ามาทำงานในที่โครงการบางจังหวัดก็ประกาศห้ามเข้าห้ามออกอันนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอันที่2ครับเรื่องวัสดุอุปกรณ์หรือการย้ายเครื่องจักรมาทำงานแต่โชคดีครับปีนี้ว่าเราสามารถขยับตัวที่เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่างานก่อสร้างของขนาดกลางขนาดใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นงานต่อเนื่องเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคลากรไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วส่วนวัสดุอุปกรณ์ก็มีการขาดบ้างเพราะฉะนั้นในการตรวจติดตามงานก็เหมือนกันเราก็ใช้ระบบ IT มาติดตามเรามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นผ่านระบบ video conference เดิมเนี่ยผมเองก็ลงไปพื้นที่บ่อยๆหลายๆพื้นที่นะครับแต่ปีนี้ก็ดูรูปให้รายงานรูปภาพเนี่ยประกอบกับผลการเบิกจ่ายกับผลการปฏิบัติงานเนี่ยควบคู่กันมาในขณะเดียวกันก็ไปส่องนะครับเอากล้องอะไรไปส่องเป็นวิดีโอที่หน้างานนะครับมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรที่ต้องช่วยกันตัดสินใจก็ว่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ฝึกให้บุคลากรของเราเนี่ยเป็นผู้นำตามสถานการณ์เป็นผู้นำตามสถานการณ์ว่าสถานการณ์อย่างนี้เราไม่ได้ลบในรูปแบบแล้ว นะครับที่เราเรียกว่าผมเอาคำว่า New Normal มาปรับใช้ในหลายๆเรื่องของงานก่อสร้างถ้ามองในคิดบวกมองเรื่องบวกๆเนี่ยก็เอาวิกฤตตรงนี้มาเป็นโอกาสได้หลายๆเรื่องนะครับและต่อไปจะพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ